สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ คลิปนี้โยงไปในเรื่องของ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับ จริงๆก็มีการคอนเฟิร์มจากหลายๆสื่อในอังกฤษออกมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เมื่อวานมานี้นะฮะ ซึ่งมีการคอนเฟิร์มแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มีการบอกว่าสัปดาห์นี้จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ พอมีการเล่นข่าวกันออกมาอย่างหนักในช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้ก็มีการประกาศทันทีนะครับ ในช่วงค่ำๆของเวลาตามประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางสโมสรประกาศเองเลยนะครับ ก็เป็นการ Official แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่เราได้เห็นกันตามหน้าเว็บที่ผมเอาโชว์ให้เราได้เห็นกันนั่นแหละว่า City Confirm อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในการ ตกลงคว้าตัว เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ ด้วยค่าตัวอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรได้นะครับ ซึ่งมันเป็นค่าฉีกสัญญานะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ย น่าจะอยู่ระดับประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้นะครับ ซิตี้ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะว่า เอ่อ ทางสโมสรเนี่ยยืนยันชัดเจนนะครับ ฮาแลนด์เนี่ยจะเข้าสู่สโมสรในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ แล้วก็ จะย้ายอย่างเป็นทางการหรือว่าจะมีการเคลียร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยก็รอกันอีกสักเล็กน้อยแล้วกัน เพราะว่ามันเหลือขั้นตอนเรื่องของสัญญาแล้วก็ รายละเอียดบางส่วนซึ่งมันไม่ผิดพลาดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทางสโมสรประกาศแล้วนะฮะ โอเค ตามนี้นะครับ นี่คือการยืนยัน ส่วนเรื่องของการคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงในช่วงซีซั่นหน้าผมแถมมาให้นะครับ ซึ่งมีการคาดการณ์กันออกมาค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ นี่คือแผนที่มีการคาดการณ์กันออกมานะครับ ทั้ง line up นักเตะ ตัวใหม่แล้วก็ตัวเก่ารวมกันนะครับ แล้วก็รวมทั้งถ้าเกิดได้ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มาเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็เป็นระบบแบบเดิมครับ สี่สาม นะครับ แบ็กซ้าย แบ็กขวาเหมือนเดิมครับ ก็คือ คาเซโล แล้วก็วอลเกอร์นะครับ ถ้าเกิดยังฟิตอยู่นะครับ ก็เป็นตัวจริงกันไปสองข้างนะครับ แล้วก็เซนเตอร์ตัวกลางเนี่ยก็เป็นปอตเรสที่คาดว่าน่าจะดึงเข้ามาใหม่อีกหนึ่งราย ตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลาง ยืนคู่กับ ดีอาร์ส นะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเป็นแอนเดอร์สันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กองกลางสามคนเนี่ยมีการคาดว่าฟิลโฟเดนจะมาเล่นในตำแหน่งแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเฟรงกี้เดยองที่มีข่าวกับทางซิตี้เหมือนกัน ก็ คาดว่าน่าจะมีการดึงกันเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายนะครับ รวมถึงเควินเดอบรอยน์ครับที่ขาดไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็แนวรุกเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือราฮิมสเตอร์ลิงมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีม อาจจะมีการแยกทางกับทางซิตี้ก็ได้ ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ บางทีอาจจะผลักดันฟิลโฟเดนไปตำแหน่งไปเล่นตำแหน่งหน้ากว้างเหมือนเดิมก็ได้นะครับ แล้วก็ มีในรายของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์เป็นศูนย์หน้าตัวเป้า แล้วก็มีริยาดมาเลสเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับ คือเรื่องของตำแหน่งสเตอร์ลิงเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะครับ บางสื่อเนี่ยคาดการณ์กันว่าสเตอร์ลิงเนี่ยก็น่าจะไปแล้วก็เป็นโฟเดนที่จะเล่นในตำแหน่งนี้นะฮะก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องนี้แต่ว่า ตราบใดที่สเตอร์ลิงยังไม่มีการ confirm ว่าจะย้ายทีมเนี่ยก็ใส่ราฮิมสเตอร์ลิงไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ